ศึกใหญ่เกิดแน่ เปิดภาพที่พักแยกส่วนชาวรัสเซีย ล่าสุดกลาโหมสร้างใต้ดินหลบภัยสูงสุด ป้องกันนิวเคลียร์และอาวุธได้ทุกชนิด จากรายงานการเข้าควบคุมสถานการณ์ของสมรภูมิสู้รบทั้งยูเครนและอิสราเอล ซึ่งสหรัฐและพันธมิตรนาโตต่างพยายามที่จะเข้าไปมีบทบาท ขณะที่รัสเซียค่ะก็มีการแสดงถึงแสนยานุภาพด้านกำลังพลและอาวุธ ทำให้มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะเกิดศึกใหญ่ในอีกไม่นานล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เว็บไซต์ Top War ค่ะ มีการออกมาเผยแพร่ภาพและข้อความถึงการเตรียมความพร้อมของรัสเซียในการรับศึกใหญ่ว่า กระทรวงกลาโหม สถานการณ์ฉุกเฉิน และการบรรเทาภัยพิบัติแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย ได้มีการเสนอค่ะให้สร้างที่พักพิงแบบแยกส่วนในอาณาเขตของประเทศที่สามารถปกป้องประชากรและอาวุธทุกประเภท รวมถึงนิวเคลียร์ เคมี แบคทีเรีย และแบบดั้งเดิมเอกสารที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการแก้ไขพระราชกฤษฎีกา รัฐบาลสหพันธรัฐรัสเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ฉบับที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้า ได้รับการตีพิมพ์ค่ะในพอท่านรัฐบาลกลางของร่างพระราชบัญญัติกฎหมายกำกับดูแลของรัฐบาลสหพันธรัฐรัสเซีย และพร้อมสำหรับการอภิปรายสาธารณะจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนพลเมืองของสหพันธรัฐรัสเซียทุกคนสามารถที่จะยื่นข้อเสนอของตนเองได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนด ในหมายเหตุมีการอธิบายระบุว่ามีการเสนอให้สร้างสิ่งอำนวยความสะดวก การป้องกันพลเรือน โดยใช้โครงสร้างสำเร็จรูปทั้งหมด รวมถึงประเภทบล็อกโมดูลาร์หรือว่าวัสดุอื่นๆสำหรับการก่อสร้างประเภทนี้ค่ะจะทำให้สามารถสร้างโครงสร้างขนาดต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และราคาไม่แพงโดยจะมีการเอาไว้ในสถานที่จำเป็น และก็ต้องมีการเตรียมการเบื้องต้นเป็นพิเศษ เมื่อพัฒนาแนวคิดนี้ผู้เขียนเอกสารค่ะ ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่าประสบการณ์ในการปฏิบัติการทางทหารพิเศษนั้นถูกนำมาพิจารณาด้วย นอกจากนี้ค่ะ กระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินได้มีการเสนอให้ปรับปรุงกฎระเบียบเกี่ยวกับคำจำกัดความของคำว่าที่พักพิง โดยคำนึงถึงความเป็นจริงของภัยคุกคามสมัยใหม่แผนกเชื่อว่าจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของกฎหมายรัสเซียว่าด้วยความปลอดภัยทางชีวภาพและรังสี ปัจจุบันค่ะมีที่พักพิงในรัสเซียไม่เพียงพอที่จะให้ที่พักพิงแก่ประชาชนทุกคนได้หากจำเป็น เพื่อทำการเร่งแก้ไขปัญหานี้ กระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินก็มีการเสนอให้ใช้สถานที่ใต้ดินที่มีอยู่เพื่อปกป้องประชาชน และดำเนินการให้เสร็จสิ้นตามความจำเป็นตามมาตรฐาน ซึ่งจะทำให้สามารถใช้ที่จอดรถใต้ดินสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน และสถานที่ประเภทอื่นๆ ที่คล้ายคลึงกัน เป็นที่หลบภัยในกรณีที่เกิดภัยคุกคามทางทหาร ย้อนกลับไปในปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิจัยป้องกันพลเรือนและสถานการณ์ฉุกเฉิน ออรัสเซียนของกระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินแห่งสหพันธรัฐรัสเซียได้มีการพัฒนาที่พักพิงเคลื่อนที่ประเภทโมดูลาหรือว่า เค ยู บี เอ็ม ซึ่งสามารถป้องกันไม่เพียงแต่จากรังสีจากการระเบิดของนิวเคลียร์เท่านั้น แต่ยังป้องกันการปนเปื้อนของสารกัมมันตภาพรังสีอีกด้วย อาคารประกอบด้วยห้องสำหรับ ห้าสิบสี่ คน และบล็อกทางเทคนิค และในเวลาเดียวกันความจุของที่พักอาศัยสามารถจะเพิ่มขึ้นได้โดยใช้โมดูลเพิ่มเติม ดูเหมือนว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่จะนำการพัฒนาเหล่านี้มาใช้เป็นซีรีส์ในระดับรัฐ